คนหลายแห่งเลยเนาะจำได้เนาะปีที่แล้วบ่น่าก็เคยมาเนาะ พาทุกคนมาชม วันนี้บ่น่ามาปีมาวัน แรกเลยก็ว่าได้เนาะ สบายดีสุดครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานา ตอนนี้วนายืนอยู่ที่งานกาชาดนะ หลังจากที่วนาลงคลิปกันไปเนาะ ตอนนี้เนาะวนาจะพาทุกคนย่างชมบรรยากาศแบบงานกาชาดแบบ ยาวๆเลยเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ
จะแบบกระจุกกระจิกหรือว่าจะแบบจริงจัง
เดี๋ยววันหน้าจะพาทุกคนย่างไปทางนี้เด้อพี่น้อง ชมบรรยากาศ ที่แบบว่าอลังการมากเลยเป็นงานกาชาด100 ปีนะผลจัดขึ้นอยู่ที่สวนลุมพินีเนาะ แล้วก็ ผลจัดตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่18ธันวาคม แล้วก็พฤศจิกายน เป็น ไฟเนาะประดับประดาซึ่งช่วงนี้เนาะว่าสิย่างไปทางใดเนาะก็สิเห็น การประดับประดาของ กรุงเทพมหานครเนาะบ่สิเป็นแถวสนามหลวงที่ว่าน่าเคยถ่ายคลิปไปเมืองกันก่อนนี่แล้วก็ แถวถนนต่างๆ ก็ช่วงนี้ก็เป็น ใกล้สิฮอด ปีใหม่แล้วเนาะแล้วก็ ที่ผ่านมาก็เป็นวันพ่อเนาะก็เลยแบบว่า ประดับประดาเลยเนาะเนาะ ไป วันหน้าก็สิบ่ค่อยบอกอย่าหลายเด้อเด้อเพราะว่าเสียงเพลงดังเนาะ ไป เดี๋ยววันหน้าขอแวะไปทางนี้ดีกว่านะพี่น้อง เดี๋ยว เอาแวะไปทางนี้ดีกว่าเด้อพี่น้อง
ไปกับพวกเรานะคะวงดนตรีจากกองเรือทหารบก
เจ้าหน้าที่ไปกับมาดูแลความปลอดภัยเด้อพี่น้อง
ไม่ได้ไปปรับเอา ได้โทรหา
คือแต่ละบูธนี่เนาะพี่น้องเป็นสมาคมแม่บ้านนะ เราสามารถเข้ามา เล่นเกมหรือว่ามาจับสลากหรือมาซอยดาวได้นั่นเนาะ ก็งานกาชาดเราก็สามารถซื้อ สลากกาชาดนั่นเนาะ
ปี
สามารถซื้อสลากกาชาดได้เด้อพี่น้อง
เดินมาชมมาชิมมาช็อปนะคะในศูนย์สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยก่อนได้เลยนะคะ ด้านในนะคะมีสินค้าต่างๆมากมาย และสลากกาชาดของเรานั้นมีรางวัลพิเศษมากมาย วันนี้รางวัลพิเศษของเราออกไปหลายรายการแล้วนะคะ จักรยานก็ออกไป 6-7 คันและไมโครเวฟก็ออกไปแล้วนะคะ
เราสามารถซื้อสลากกาชาดได้เนาะ ซื้อมาสลากกาชาดได้
วันนี้มีคุณ
วันที่บ่ได้มาเนี่ยก็เป็นวันแรกเนาะคนคึกคัก โอ้โห มาสามารถมายิงปืนมายังได้เนาะพี่น้อง
เซเว่นนี่ไอ้นี่ชี้เซเว่นแล้วอ่ะ บอกว่าพันเอาตังมา
คนหลายแห่งเลยเนาะจำได้เนาะปีที่แล้วบ่น่าก็เคยมาเนาะ พาทุกคนมาชม วันนี้บ่น่ามาปีมาวัน แรกเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นกรุงเทพมหานครเนาะ นี่เป็นสมาคมแม่บ้านตำรวจเนาะโอ้ยมี มอเตอร์ไซค์ด้วย รางวัลพิเศษ โอ้โห มีคนใดได้พี่น้องมีคนหูจักกับบนา พี่คนที่หูจักกับบนาเพิ่นเคยมาซื้อสลากกาชาดนะพี่น้อง คนใดมอเตอร์ไซค์ คนใดมอเตอร์ไซค์เนาะ วันนี้ไปกับเวลาเพิ่นมานะเพิ่นก็ขับ ได้อีหลีได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเขาโชคดีนะ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาโชคดีหรือบ่โชคดีกันนั่นแหละ เรื่องจัดงานอลังการต้องยกให้ไทยแลนด์เนาะ นี่เป็นสถานที่ขายของกินเนาะ ฝรั่งอย่างสวย อยู่ นี่เจ้านี่ แตงโมปั่นเนี่ยหัวหน้าเคยซื้อกินแหละ เป็นสดๆเลยนะพี่น้อง คือเป็นดารานะพี่น้องลิต้าบ่ อ๋อ งามเลยนะงาม สูงมาก โอ้ อ๋อทางนี้ก็เป็น บริจาคโลหิตเนาะ ของสภากาชาดไทยเลยพี่น้อง อ๋อ นี่ส่วนขยะเนาะพี่น้องเพิ่นสิมีการคัดแยกขยะอย่างชัดเจนเนาะ โอ้เดินไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าสวนลุมพินีเป็นสวนที่ ใหญ่โตมาก เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆ
เท่าไหร่ครับ ตู้เย็นไปซะแล้วครับตู้เย็น มอเตอร์ไซค์ยังอยู่ครับมอเตอร์ไซค์ยังอยู่นะครับ เรียนเชิญนะครับ
ไปพี่น้อง
หนังฝรั่ง
โอ้มีคนต่อแถว
บัตร
ต่อแถวพี่น้อง
เห็นตรงนี้ก็แค่30 บาทนะครับ มีหม้อ มีพัดลม
โอติน โปรตีนภูเขาไฟ
หม้อข้าวไร้ลายหนึ่งใบนะครับ30 บาท รักษาทุกโรคไม่ใช่นะฮะ พัดลม18 นิ้ว ยี่ห้ออีลาสติก กับหม้อข้าวออโต้ เชิญเลยครับรอบนี้ครับ
ได้รางวัลลายเลย
ช่วงรายการของเราแจกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทองไปแล้ว2
คน
รอบต่อไป เชิญเลยครับเชิญเลยครับท่านด้านนอกเชิญเข้ามาได้เลยนะครับ30 บาท
ใช่ และที่ได้ยินเสียงกึกกึกกักกักนะคะพี่ดีมก็คือเราพูดถึงแผ่นดินไหวเรามีการจำลองแผ่นดินไหวให้ชมข้างใน
โอ้ที่ร่วมสนุก3 อย่างเลยฮะ
ใครอยากเป็นนักดับเพลิงก็มี VR ให้เล่นเหมือนของเล่นเด็กเลย
3 อย่างเลยฮะ
มีจำลองน้องเข้ามานี่เลยค่ะ
3 อย่าง
ที่มีของรางวัลแจกเข้าไปในบูธแม่คุณแม่เข้าได้นะคะพี่สาวก็เข้าได้
เฉลี่ยอย่าง10 บาท อย่างละ 10 บาท
ไปนั่งเครื่องแผ่นดินไหวกัน ไปลอง VR กันนะคะฝากของได้ค่ะ
เอาแล้ว3
เอาไปน้องมาเรื่อยๆเนาะพวกนี้ก็เป็น <laughs> ย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ อลังการมากเลย งานวันแรกคนเยอะมาก
ก็สวัสดีทุกท่าน
บ่ได้บ่เคยเดินบ่เคยเดินก็ระวังลืมนะพี่น้องหรือว่าหลงทางเด้อ บ่ได้บ่เคยเดินก็ระวังหลงทางเด้อ
อยู่ในงานนี้ด้วยนะคะท่านใดนะคะที่สะพายกระเป๋าไว้ด้านหลังย้ายมาสอดไว้ด้านหน้าเลยนะคะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ สอยผีเสื้อ 50 บาทนะคะ ตอนนี้เริ่มน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแต่รางวัลใหญ่เรายังอยู่นะคะท่านใดที่ยังสนใจอยากใส่ผีเสื้อนะคะเชิญที่ร้านของกระทรวงมหาดไทยรางวัลใหญ่เลยยังไม่ออกนะคะ แต่ ผีเสื้อเราเหลือน้อยลงทุกวัน
โอ้คนหลายเลยล่ะ
ทุกนาทีทุกนาทีแล้วนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่ผีเสื้อกับเรานะคะรบกวนขอเชิญชวนค่ะ
เราสิเดินไปเรื่อยๆบ่มีที่สิ้นสุดเนาะ งานกาชาด100 ปี ฝรั่งบายๆหลายคนอยู่เลย ก็ได้ เออ อ๋อ เฮาก็สิมาแต่ฮอดนี้แล้วเดี๋ยวเฮาก็สิย่างกลับแล้วกันพี่น้องเพราะว่า ถ้ามาอยู่นี้เฮาไปเรื่อยๆนี่เฮาสิลงได้นี่พี่น้องเฮามาผู้เดียวนี่เนาะ เออ ฉะนั้นเฮาอยู่สะพานมานี่โซน B เนาะ เฮาก็ต้อง ย่างไปทางนั้นแล้วก็ย่างออกทางนั้นบ่ เออสิประมาณนี้แหละมั้งเนาะพี่น้อง ไปย่างไปอีก ทางนั้นคนหลายโพดบ่ไปดอกไปทางนี้ดีกว่า โอ้ อิดบอก มีป้าลูกโป่งเนาะ มันน่าเป็นอย่างที่สุดยอดเลยนะงานกาชาดเนี่ยพี่น้อง มันน่าคิดว่า
เดี๋ยวเอากลับไปที่มหาลัยให้
จบรามด้วยครับโอ้โห
ขนมรามด้วยโอ
มาเลยครับมาเลยจบ้รามด้วยเลยครับโอ้โห
มาเลยเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาเชิญเข้ามา
เยี่ยมมากเลยนะครับโอ้โหมา
เดี๋ยวเก็บกลับไปไว้ให้ที่มหาลัย
ก่อนครับมานี่ก่อนนะครับเดี๋ยวได้รับรางวัลพิเศษจากอาจารย์ด้วย
มีจักรยานมีหยังเด้อ
มูลค่า500 บาท
โอ้
รามคำแหงได้ให้พิเศษนะครับมอบมูลค่า500 บาทให้กับศิษย์รามคำแหงนะครับจะทิ้งรถเอาไว้แล้วก็ให้ลูก ใส่ในตะกร้าจักรยาน
ขี่จักรยานกลับบ้าน
จักรยาน
ไม่แฟนก็เข็นกลับบ้าน
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ลาดพร้าวนะครับ ไม่จักรยานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง
ว่าคน ตำรวจทหารเต็มไปเลยเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละนะแพนเนาะ โอเคเนาะตอนนี้มาหน้ายางมาจากงานกาชาดที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาหน้ากำลังจะเดินทางกลับบ้านเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าบ่ได้ก็บ่เลยอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นแรงใจให้ช่อง นานาได้เลยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีสวัสดีครับ